มันไงมันสูงนี่บ่
ค่ะ
เอาเบิ่งบ่คักบาดนี่ เบิ่งเขียนบ่คักนี่บ่ เออ
อืม
เขียนมันเยอะสูงผลมันไงผล ว่าที่แรกว่าเก็บเด้อ
อืม ค่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมาคือเก่าว่าซั่น
คือเก่า
อืม
ผู้ลางคนก็ว่าเก็บผู้ลางคนก็ว่าเก่าปล่อยให้คนสงสัยอยู่หันนั่นล่ะ
อืม <laughs> โอ
เออปล่อยให้สงสัยอยู่นั่นล่ะ
้
ให้สงสัยเอาให้คิดเอา
นอนบ่หลับอีกแล้วเนาะ
อืม
เออ
ปู่
พญานาคเจ็ดเสียนนั่นน่ะ
เจ็ดเสียน
เออ แต่ว่าผู้ลางคนสงสัยว่าเก้าว่าซั่น
ค่ะ
ว่าเก้าเขียนผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดเสียนเอา
อืม
เบิ่งคักๆเอาแต่ว่าพอช่างก็ว่าเจ็ดนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าผู้เขาเฮ็ดจักสิเฮ็ดเจ็ดคือเฮ็ดเก้า ว่าหมดจักคือกันผู้เขาเฮ็ดเนาะ
ครับผม
พอว่าได้เฮ็ดเนาะพอช่างจะเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าผู้เขาเฮ็ดจักสิเฮ็ดเจ็ดคือเฮ็ดเก้า คือสิเฮ็ดน้ำกันกับว่าจากนี่
อืม
ว่างไปว่างว่าว่างให้คักว่าอีนางกองกอยการบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษ
อืม
ว่าที่เท่าวันนี้มือนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่ อีนางกองกอยรายงานมาด่วน
13 วันนี้วันที่13จ้ะ
วันที่13เรื่องอะไร
เดือน8 จ้ะ
เดือนแปด
เดือน 8 พ.ศ.
2564ค่ะ
2564เออถูกต้อง
อืม
รายงานด่วนการบ้าน การบ้าน วันละหนึ่งหน้ากระดาษ พญานาคเจ็ดเสียนสงสัยเก้าเสียนก็มี มาว่าจังทัน เออมาว่าจังทันว่ะมันองค์ไงนะว่างมาถึงนี่มันสูงนะ มันสูงมันไงดิ
ครับผม
ไปว่างคักคักแล้ว
เก้าเสียนจากองค์ละปู่
ฮะ เอากะองค์เดียวคือเก่านั่นตัว
อ๋อองค์เดียวคือเก่า
เออยังว่า
เก้าเสียนเก้าเสียนองค์หนึ่ง
เฮ็ดเกตเฮ็ดเกต เฮ็ดเกตมีองค์เดียว
อืม
แต่ว่าเขาสงสัยว่าเขียนนี่ไม่เกตคือไม่เก้าเขาว่าจัง
อื
จ้าจ้าปู่
ที่ดี
ม
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์น่ะให้มีเกตการออกนึง
จ้า
องค์ที่สองกำลังถีโป้งว่าท่านโป้ง
พญานาคนี่ดี อื ม
หูจักว่า
อืม
ได้ทางดูแต่ว่าองค์เดียวสักก้อน องค์เดียวสักก้อน
อืม
เบิ่งไปเบิ่งมามันสูงนะ
สร้างองค์เดียวทับก่อน
อีนั่งหนักไงไปยืนเบิ่งเห็นว่าเว้
ค่ะปู
เอ้าเห็นว่าเว้มันสูงมันไงแหม
อืม
ว่าที่แรกเฮ็ดมันเห็นอยู่แต่มันต่ำเนาะ
ค่ะ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาไงขึ้นไงขึ้นไงขึ้นสูง้ขึ้นสูงขึ้นว่ะ
โอ
เขียนจักมีเกตถึงมีเก่า
อืม
อ๋อจังมันเบิ่งยากว่ะ เบิ่งไปเบิ่งมากะสงสัยอีกคือเก่านั่นล่ะ
อืม
พิจารณาเบิ่ง พิจารณาชอบมึง รู้จักว่า
จ้า
ได้อยากให้บอกคักไปเถอะ จังท่านก็ขึ้นที่ข้างหลังเลย
จ้า
ขึ้นที่ว่างขึ้นที่ว่างเสียงเลย ว่าคักว่าไงแท้ว่าว่างยากแท้
ปาก
เออว่ากับปากนั่นแหละเกตมัน
อืม
กะร้องว่างทันแล้วผู้ใดไปขาบกะร้องว่างทันแล้วว่าที่ปากเอา ว่าเป็นแต่ย่านเนาะ ไปว่าได้คืนว่าได้ดอก
เฮ็ดยังอยู่ข้างหลังคือเก่าอยู่บ่ปู่
คอยวัดถือปักมาถือปัก เก็บอายุคือเก่านั่น
จ้า
เก็บอายุคือเก่าเพียงแต่ว่า มันไม่จักเขียนว่าท่าน
อืม
มันมีเจ็ดมันมีเก้าว่าท่าน
อืมจ้า
พักกันสงสัยเราได้วัน
จ้า
องค์ง่ายคือง่ายคือนับ
จ้าใหญ่หลายปู่
แต่จริงมันนับงานอยู่นั่นแหละว่าไม่เก็บ วันนี้นับไปนับมา
อืม
พญานาคเจ้าแต่ว่าเขียนน่ะ มันเจ็ดคือเก้าทั้งว่าเริ่มสงสัยอีกแล้วนี่คนว่า ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเนาะ มันง่ายขึ้นมันง่ายขึ้นมันก็เป็นทัตัวแต่พ่อกับว่าแน่แต่ดิ
อืม
เพราะว่าพ่อกับเบิ้งบ่ถึง พ่อกับช่างเขาเยอะว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ว่าพวกเขาเฮ็ดนั่นแหละเขาสิฟังความบ่
อืม
เขาสิใช้เจ็ดหรือใช้เก้าหันละบ่
โอ
อื้
เขาสิฟังความบ่ล่ะ
ม
ต้องถามเบิ่งบ่ปู่
หักค่าโตเขากับว่าได้เว้ยเฮ็ดสัญญากัน
อ๋อ
แล้วถ้าเขาสิใช้แล้วบ่
อ๋อ
อีร่างหลักกับไปจ่ายเขาไว้แล้วได้เหมือนว่าน
ค่ะปู่
ไปจ่ายเขาไว้แล้วคืนมาได้ที่บ่
ขึ้นบ่ได้
โอ
คืนมาได้ดอกดีแล้วถ้าเขาสิใช้ที่บ่ใช้เจ็ดก็ได้ใช้เก้าก็ได้ที่บ่
้
อืม
ว่าคือเป็นจังชันนังวะ
อืม
องค์ใหญ่มากกับเวียนไปเนาะ
จ้าปู่
องค์น้อยๆเห็นคักองค์ใหญ่มากพัฒนาคือจังจ้ะ ใหญ่กับใหญ่พอใหญ่เกิน ผู้ตำตำเหลียวกับว่าเห็น
อืม
ยุกถุงหลายนังวะ
ผู้สูง
ถ้ากันไปเบิ่งเอาเด้อ
จ้า
ถ้ากันไปนับเอา
จ้า
ว่ามีเจ็ดหรือมีเก้า ผู้บางคนว่าจังมันนับหนักหลาย นับหนักนับท่าว่าเจ็ดกับเก้าว่าเก้ากับเจ็ดว่าเจ็ดกับเก้าว่าเก้ากับเจ็ด
โอ้
<laughs> ว่าจังทัน
ยเอาละงานนี่พี่น้องเอ้ย
การบ้าน
<laughs>
การบ้านมาละหนึ่งหน้ากระดาษ โปรดพิจารณา <laughs> ว่าคักว่าแน่
แสดงว่าลูกสอบผ่านแล้วล่ะปู่
คิดออกมาได้หวาน สอบผ่านมาได้หวาน วันที่15ตรวจข้อสอบ
อืม
ผ่านแท้แน่นอน ต้องผ่านแท้แน่นอน พ่อถอนคู่มือดิ ถอนวันละหนึ่งคำ พอช่วยออกถือว่าได้ร้อยโตสิพ่อผู้รังคนว่า ได้ร้อยจังไหนกันนับเบิ้งทันแม่ มือไหนพ่อบอกแต่วันที่เท่าไหร่นับเบิ้ง พ่อว่าจำตัวไหน บวกลบคูณหารเบิ้งแต่พ่อชิดโตไป พ่อมาว่าท่านหอดวิ
บ่ทันได้ฮอดจ้ะปู่
บ่ฮอดจ้ะ
จะได้สิหอดร้อยโตหาว่าหาว่าหาแบบใช้พอ
เออ
ปากว่าดี
เออ
ปากไม่ดีเลย ว่าไปก็สิพ่อแดนว่าพ่อให้เป็นร้อยโต
ครับผม
หาว่าหาว่าเนาะ
จ้า
ก็เขียนไว้อยู่นั่นเองพ่อก็ยังบอกเขียนไว้ก็ยังมีหลักฐานอยู่นั่น แม่นว่าค่ะ อีนั่งกองก้อยหัวหน้าเขา
จ้า
ก็บอกเขาทันตัว
บอกแล้วจ้าปู่แต่มื้อเช้าแล้ว
ว่ามีจักโต เขียนไว้มันพ่อลอยไปคันว่าพ่อสิบอกตื้อ <laughs> คันว่าไง เฮ็ดจังไดกับว่าถือดอกว่าจังว่าหลายกับหลายโพด หลายกว่าว่าวงการบ้านกับของไอ้คัดลอกแล้วเขาอื่น โรงเรียนได้กล่าวมาผสมกันเหรอ มันก็ได้ร้อยฉันตัว ก็เอาแต่โรงเรียนที่พ่อสอนฉันตัว โรงเรียนที่พ่อสอนว่าหอดต่อแม่นบ่
จ้า
นั่งกองก้อย ไปเอาโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้มาร่วมกันมันก็หลายฉันตัว
จ้า
แต่หูจักแยกแยะออกไปได้ไหมล่ะ ว่าเป็นหยังหรอกอย่าวิตกกังวล
อืม
ให้ใจดีๆไว้ ให้ใจดีๆไว้ ก็จะหัดวันที่16พอ
วันนี้ 13
ใจที่ขาดแล้วนี่ ใจที่ขาดแล้วได้พอว่าไม่เงินคือนักกินเราได้พอ กูรับคนกับว่าจัง
ซื้อเองมาแล้ว
ใจง่ายคักใจง่ายแน่จะของว่าได้กินก็ตามมัน ว่าจังที่ล่ะกูรับคนกับว่าจังที่หาวันใดมาเพิ่ง จะกินก็อดเอาก็ได้ดอกว่าท่านว่า หามันเต็มชื่อไว้ก่อนหามันว่าท่านเขาผัดว่าดิ พ่อก็บอกว่าใจเย็นๆ ใจเย็นๆพังขอสอบวันที่15พอสิตรวจเบิ่งว่าสิผ่านว่า ผ่านอยู่ที่ล่ะพอเบิ่งแล้วผ่านอยู่
ผ่านหลายเนาะปู่
ผ่านหลายคนเด้อว่าไม่ใครใครสอบตกดอก ผู้สอบตก
เขาหลอกปู่เลยผ่าน
เขาหลอกกัน รักเบิ่งขอ รักเบิ่งขอนึงขอแม่ขอท้องขอแม่ขอ
รักเบิ่งคำตอบ
รักเบิ่งขอสอบกันวัน
อืม
ว่าที่เท่าว่าที่เท่า ว่าใดว่าใดเขาจะต้องตรวจ ตรวจก่อนวันที่16นี่ สิตรวจวันที่15นู่นน่ะผ่านว่าบานให้วันรู้กัน แต่ว่าก็มีผู้สอบตกน้อยหน่อย ชุ่มปึกชุ่มทำชัด ก็มีแต่อีนั่งหนักในกับอีนั่งหนักน้อย ทำชัดเยอะนี่ล่ะ นั่งเฝ้าพ่อเยอะนี่ล่ะ แต่นี่เมื่อแต่หันสอบตก รู้จักเมื่อ ไอ้ว่าไรเรียนทันน้ำเขาจักเทือ ไปขยับหัวนะปึ๊บหลายกันทั้งวัน ว่าได้ขึ้นทันน้ำเขาจักเทือ ห้ามใจอีนั่งก้อยกับสิชอยเจ้าดอก อีนั่งก้อยกับสิ
จ้า
ว่าได้เรียนท่านหลายเดี๋ยวเสือเอาไก่มาแลกออกหรอก ว่าได้เด้อพอว่ารับเรื่องไก่ก็ได้ จะเอามาแลกกันว่าได้ว่าได้ว่าได้ เอาไก่มาแลกออกว่าได้
เอารถมาแลกเลยบ่ล่ะปู่
ไข่แดง ขั้นรถไข่แดงขั้นไก่ว่าเอา ขั้นรถไข่แดงรถขั้นสีแดงๆพ่อนั่นก็งามอยู่ดิ
จ้า
ว่ามันว่างามนี่งามคักเด้อ มือนั่นละมือวันที่16ที่ขี่ไป
จ้า
ที่มาแดงนั่นละไป
จ้า
แดงจึ้งครึ่งแดงครึ่งให้เขาเห็นมั้งแดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งไปจอดเบรก ดูช่างมั่งกัน
อืม
ว่าโยดีคักแน่
อยู่ช่างมั่ง
เวกอายุดีคักเนาะ
จ้า
รถใหม่มันอายุดีมันว่าคือรถเก่า ใครยกใครยกเบรกยื้อหลัก เบรกยื้อยื้อ แต่ว่าอย่าลืมพญานาคเด้อ
จ้า
พิจารณาเบิ่งนอนให้มันหลับได้มือแรง นอนให้มันหลับได้ยะโกนก้อนหลาย ผู้รักคนพอว่าอย่างนี้เสียงพอนอนกับว่าหลับว่าท่านแต่ว่าหันโกนก้อนถ้าเป็นจังไหนพ่อกระสงสัยคือกันนี่
อืม
อีหยังว่านอนว่าหลับแต่ว่าหันมีแต่เสียงโกน โกนก็โกนพดโกนคือ พ่อกับว่าอยากฟังหรอกเท่าอยากฟังหรอก เอาจังท่านละ
จ้า
ครับผม
จำได้ไหมล่ะพญานาค
จ้าจำได้แล้ว
อืม
จ้า
ไปนับเบิ้งเขียนคัดว่าคัดไปอีกมึงไปนับเบิ้ง
จ้า จ้าปู
อืม
ไปนับเบิ้งคักคัก มันมีเจ็ดคือมันมีเก้า ไปนับเบิ้งเด้อ
จ้า
มีเท่านี้ละคอชอบมือนี่ ว่าหลายหรอกเอา มึงสิอยากทำท่านอีกหรือเปล่า ว่าทำท่านดอก
มันอยู่สูงอยู่เนาะปู่เนาะ อันเจ็ดกับเก้าเสียนอีหยังนี่แหม่ปู่
เจ็ดกับเก้าเนี่ยมันเยอะสูงว่าวัดดิ หมายว่าอยากสูงปานไหนนะ
อืม
แต่ว่าองค์ใหญ่ทื่อๆ
โอ้
แต่ว่ากะว่าอยากสูงปานไหนดอกพ่อเห็นอยู่ดิ
อืม
พ่อเห็นอยู่ดอก
อืม
ว่าอยากสูงปานไหนเด้อ ว่าเจ็ดกับเก้าเขาว่า
<chuckles>
ว่าเก้ากับเจ็ด
โอ้
โอ้จังมันว่าหนักเนาะ
อืม
ท่อนี่ก็ว่าหนัก
อืม
ว่าเจ็ดกับเก้าว่าเก้ากับเจ็ดท่อนี่ก็โชว์กันนี่
นะปูแบบนี้
ว่ามันธรรมดาได้ แค่โชว์กันพญานาคเจ็ดเขียนคือเก่าเขียน
อืม
อืม
ก็เริ่มโชว์กันแล้วถ้าว่าเราว่าเชียร์พอ
อ
เสียนื
ที่
ม
จะอยู่
โชว์กันได้หวาน
เสียนจะอยู่หนทางบ่ปู
เขียนมันก็อยู่ทั้งทั้งถัดตัว
นั่นล่ะ
อืม
เจ็ดเขียนนั่นน่ะก็อยู่ทั้งทั้งนั่นล่ะแต่ว่าเขาสงสัยว่าแม่นเก้าหรือแม่นเจ็ดมันคือองค์ใหญ่แท้
จ้า จ้า
โอ
เขาว่าจังสี่ดอก
จ้า
้ อืม
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่ง
จ้า
จ้า
นกกระห้องคือเก่าบ่ปู
เอาเหมือนกับเหมือนเดิม
จ้าจ้า
ไม่ทันเปลี่ยนแปลง
โอ
จ้า
ที่ข้านห้องว่า
้
ขี้ข้าน
ท่าน
จ้า
ห้อง
เออ
ที่ห้องวันที่15แค่เดียว ว่าจังทัน พ่อกับว่าเป็นคือกันนั่นล่ะ เขาว่าฟังภาษาพ่อว่ารู้เรื่องเว้าชาชาได้พอ คาดเว้าชาชาถือว่าคือผีว่า พ่อว่า ก็คือให้พ่อว่าฟังคักคักเด้อ
อืม
พญานาคเกเขียน
อืม
พญานาคเกเขียนแว้นเก่าหูแว้นเก๋ ว่าจังที่หรอ อันนั้นไก่พ่อเว้าไทยว่าท่าน เว้าไทยก็ได้อยู่คือกันนั่นแหละ ฟังรู้เรื่องไหม พญานาคเจ็ดเสียนหรือเก้าเสียน นั่นแหละให้ไปตีเอาเด้อ ว่าคักว่าแน่เนาะ ว่าม้วนไปหนาแท้
ปู จานลูกปู เพราะว่าขันเนี่ยว่า
มันอีหยังห้องอีก เรากวนสมาธิ
อืม
เดี๋ยวก็โทร191ดอก ว่าคักว่าแน่ว่าคักว่าแน่ อีนางกองกอยว่าอีกแล้วอีนางกองกอย พอเอาหลายเราได้พอ
อืม
อย่าเปลี่ยนเราพอเปลี่ยนว่าได้ พอว่าได้เปลี่ยนนี่แหละเขาเปลี่ยนเอง
อืม
อืม
พออย่างยิ่งเขาว่าเนาะ ถามว่าที่ใดว่าพอไปยังที่ว่าได้ ไปยังที่ว่าได้ ได้คือ
ได้หน่อยเอา
ได้หลายดอก
อันนั้น
ว่าคักว่าไหน
ได้หลายผลที่ของแห้งมาได้นะปู
เอาแห้งว่าได้ เขาที่จ้า
เขาสิจับ
ปูว่ามันจับ
เอาจะว่าแห้งหลายเอา
เขาสิลอกการบ้านนะปูเนาะ
เขาที่รอ ยาป่าแค่ป่านั่นก็เต็มห้องเราหรอก เต็มห้องเราได้จะลอกกันทุกนั้นพอเบิ่งอยู่เด้ออย่ามาพอว่าหูจักเด้อ
อืม
สามห้องก็ลอกกันเบิดแล้วจ้ะพ่อ
ลอกกันหมดแล้วเต็มหน้ากระดาษหมดทุกคนแล้ว ปาดที่เท่าปาดที่เท่ามือนี้ว่าโชกกันไหม
อืม
จะมีเก้าหรือมีเกต
ปูว่าหนาของแต่เศร้าๆปู
จังมันหนักเนาะ พ่อนี่ก็ตอบว่าได้ เดี๋ยวพ่อจะเฉลยคำตอบดอกเด้อ
จ้า
จ้า
วันที่15เจอกับคุณครูใหม่ วันที่15เดี๋ยวพ่อจะมาตอบเด้อ
ค่ะ
จ้า
ให้หูถั่วกันหมดทุกคนเด้อ หัวหน้าก็บอกเขาได้ล่ะ บอกเขาได้เด้อ
จ้า
ว่าพ่อที่ตรวจการบ้านวันที่15
จ้า
ว่าไผที่ผ่านหรือไผที่สอบตก นั่นแหละที่ตรวจก่อนวันที่16ว่าคักว่าแน่เนาะ ว่าคักว่าแน่ถูกดิว่าไปตะมวนแท้บ้าน ไปตะมวนไปนาอยู่ในวันที่15นั่น พิจารณาเบิ่ง ได้เด้อเนาะ ไปบอกเขาเด้อมึง
จ้า
ให้เขาถามมาอีก
อืม
มึงนี่ หัวหน้าห้องเนาะ ครูร้องกับว่ารู้เรื่อง หัวหน้าร้องกับว่ารู้เรื่องอีนั่งท้องถลึง เป็นหัวหน้าร้องเขาแค่ว่ารู้เรื่องนะโมเลย ว่าธรรมดาดิเขามาจากไหนไปน้ำเขาเหมือน ว่าใช้ความคิดจากของจากเว
อืม
ลูกน้องว่าจังไหนเขาว่าจังทันอาจารย์ว่า เป็นจังทัน ถือว่าพระเขารอดหัวนี้ วันที่15ถ้าตอบคำถามว่าได้ ถูระวังเด้อว่าจันว่า ถูระวังเด้อรอดหัวว่าท่านได้ เออไม่ได้จอบทีนี้อีนั่งท้องถลึง เออหัวหน้าห้องต้องควบคุมดิ
จ้า
ห้ามหนีก่อนพอบอกดิ หนีก่อนว่าได้ดิ
จ้า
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 เออ ห้ามออกจากห้องว่าจังจัดเว้นย่ามพอ ออกก่อนเวลาบ่ได้ออกก่อนเวลาบ่ได้เออ นั่นล่ะ มาหาแห้งคือกัน อีนางนกเจี๊ยบคือกันห้ามออกก่อนเวลา กับผู้ใดอีกก่อน
ยาย
ผู้ใดมานำ
ยายแตงโมบ่ปู
บ่แม่นอันนั่งอยู่ทางหลัง
โอ้ บุญพาโชคปู
เออห้ามออกก่อนเวลาเด้อว่าได้ดิ
โอ้
ออกก่อนเวลาบ่ได้ วันที่15
มันเฮ็ดแล้วก่อนออกบ่ได้เลยบ่ปู
พ่อที่เฉลยให้ฟัง
เออ
เฮ็ดแล้วก่อนก็ออกบ่ได้
เออ
อืม
ออกก่อนว่าได้ดีออกก่อนว่าได้เออพอต้องตรวจขอสอบหมดทุกคนล่ะ
อืม
นั่งเรียกต้องตรวจหมด
จ้า
ห้ามบอกก่อนเนาะปูเนาะ
เออออกก่อนว่าได้ออกก่อนว่าได้กันยังมา ต้องรอคำสั่งเออเอาเจ้าดีไม่แห้งนะลูกเด้อมีโชคมีลาภมีโชคมีหวาน
สาธุสาธุสาธุ
ให้เงินไหลมาให้ทองไหลมาให้ฝันดีดีมือแรง ให้ฝันว่าพญานาคไม่เจ็ดคือเก่า
จ้า
เป็นคำตอบทุกทาย เป็นคำตอบทุกทายแล้วเด้อลูกเด้อเอา
เฮงเฮงเฮงค่ะ